บนฐานคือคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอครับ มื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านคำก้าวนะครับตำบลห้วยแก้งนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยะโสธรครับ งานประเพณี ฟรีทุกที่ยืนนะครับผมนะ บนฐานคือคำไผ่นะครับคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอครับตกแต่งอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ทีมงานของคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ
คำไผ่ทะลุฟ้านะครับ หน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นกับหมัดเด็ดหมัดแรกครับคำไผ่ทะลุฟ้าครับ
มือนี้ลูกหลานชุมชนคำก้าวได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อสวยฟ้าพญาแถน ขอท่านได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งไฟบั้งแรกหน้าที่ของทีมงานคำไผ่ทะลุฟ้า ให้เกียรติทำการจุดเปิดงานมื้อนี้ ขอบคุณ สำหรับท่านดร.ธนากรขอบคุณคุณเสนขอบคุณคุณสมปอง ขอบคุณรองสมหมายผู้ให้การสนับสนุน ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆได้แค่ได้หลายๆขอที่นั่นคำไผ่ ทะลุฟ้า จงโชคดี
จอดไปแอบไว้ร้านค้าล่ะ
3 2 1 ไป
ทะลุแท้แล้วมั้ง โอ้ไกล
อย่าไปได้ไปได้ไปได้อย่าหยุดอย่าหยุดตึงตึงแล้ว โอ้ยตึงตึงแล้วนะครับ ก็ไปได้อยู่นะครับ ข้อโจข้อสู้ไปได้ครับ ไปแล้วไปอีกไปลูกไป เดินไป
ไป มวนน้อยนึงนะครับ
ไปตัวหน่อยหนึ่งไปต่อได้นะครับตอนนี้นะครับ
ตึงออกทาง
ไปรถราคาดิ
โอ้นะครับบอต่ำนะครับ
องศาที่ พอประมาณ
โอ้ยเลี้ยนแล้วเลี้ยนแล้ว
ตัวเดินเลยนะ
เลี้ยนแล้วเลี้ยนแล้ว
ใส่หัวไหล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 
ใส่หัวไหลครับ
แล้วนะครับเบรก
เบรกครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับผมไฟมันเดี๋ยวกระเจ้าได้ครับเอาดากบานเพอเวอร์นะครับผม รอลุ้นกันต่อไปครับ
หัวไหลเด้อ
น้ำหนักอยู่หัวนะครับโอ้ยนะครับผม
หัวไหล
โอ้ยเอียงหัวไหลบังไฟเป็นร่องนะครับตอนนี้นะครับโอ้ยเป็นมารอเลยนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ลุงหลอดว่าเป็นร่องเยอะนะครับเป็นร่องเยอะ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ
บอกให้บอกว่า เป็นบั้งไฟรุ่นใส่เลข300นะครับ รุ่นใส่เลข300โอ้แต่ไม่ลง รูปร่างแบบนี้ตั้งแต่ต้นนี่ได้รุ่นนะครับ จุดขาวน้อยๆนี่กระจายตัวอยู่ครับ หางเสียทางด้านซ้าย เดี๋ยวมันจะมีหัวขาวๆแจ้งๆนะครับเดี๋ยวจะมีหัวขาวแจ้งๆมันจะเปลี่ยนลงทางริมขวาหน่อยนึงนะครับหัวขาวแจ้งๆสรุปแล้วระดับไม่พอครับระดับไม่พอเป็นไฟใต้เลข300นะ เป็นไฟใต้เลข300จุดที่ อากาศอยู่นี่สูงคักนะครับ อยู่สูงคัก แต่กับพอไหวครับเบิ่งระดับแล้วพอครับระดับไม่พอ มาปรับครับพื้นต่ำๆนะครับใกล้แล้ว เตอร์275
275 คะแนนนะครับแพ้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ